อินฟลูเอนเซอร์ยุคนี้อาจไม่ใช่คนแต่ว่าเป็น AI อินฟลูเอนเซอร์บางคนอาจไม่ใช่คนจริงๆ แต่ว่าถูกสร้างจาก AI ล่ะคะ เขาใช้กันจนเป็นเรื่องปกติไปแล้ว แล้วอินฟลูเหล่านี้เนี่ยก็ดังไม่ใช่เล่นๆด้วย แต่ในอนาคตมันจะบูมต่อไปเรื่อยๆ หรือว่ามีเทคโนโลยีอะไรมาทดแทน สวัสดีค่ะ พบกันใน Digital Thailand กับชีสชิชนกนะคะ การตลาดยุคนี้เนี่ยเป็นยุคของอินฟลูจริงๆค่ะ อยากจะขายอะไรก็มีแต่คนจ้างอินฟลูไปโพสต์รูปสวยๆ ถ่ายคลิปรีวิว หรือว่าขายของให้ แต่ถ้าจะบอกว่าอินฟลูเอนเซอร์บางคนที่เราเห็นในโซเชียลมีเดียเนี่ยอาจไม่ใช่คนจริงๆ แต่ว่าถูกสร้างจาก AI ล่ะคะ แล้วอินฟลูเหล่านี้เนี่ยก็ดังไม่ใช่เล่นๆด้วย AI influencers หรือที่รู้จักกันในชื่อ virtual influencers คือตัวละครดิจิทัลที่ถูกสร้างขึ้น ให้มีรูปร่างลักษณะบุคลิก หรือว่าพฤติกรรมที่เหมือนกับมนุษย์นั่นเองค่ะ พวกเขาโลดแล่นอยู่ในโลกโซเชียลมีเดียโดยมีการโพสต์รูปภาพ ตอบโต้กับผู้ติดตามให้เหมือนกับว่ามีตัวตนอยู่จริง ๆ และ AI influencers บางคนเนี่ยก็ดังจนได้ทำงานร่วมกับแบรนด์ต่างๆ ได้เหมือนกับอินฟลูเอนเซอร์ที่เป็นคนจริง ๆ ด้วย ตัวอย่างของ AI influencers ที่โด่งดังก็มีอย่างเช่น Lil Miquela Influencer สาวเสมือนจริงที่ถูกสร้างขึ้นให้เป็นชาวบราซิลอเมริกันวัย สิบเก้า ปี ที่มีอาชีพเป็นนางแบบนักร้องและอินฟลูเอนเซอร์ใน Instagram เธอถูกสร้างขึ้นโดยกลุ่มที่มีชื่อว่า Brud และเปิดตัวบน Instagram ในปี สองพันสิบหก จนตอนนี้เธอก็มีผู้ติดตามกว่า สองล้านสี่แสน คนแล้ว และกลุ่มแฟนคลับของเธอก็จะเรียกตัวเองว่า Miquelites ที่สนับสนุน Miquela เหมือนการเป็น เอฟ ซี คนที่มีตัวตนอยู่จริงๆเลยไม่ใช่แค่ตัวตนของเธอเท่านั้นนะคะที่ถูกสร้างขึ้น เรื่องราวของเธอก็ถูกสร้างขึ้นด้วย ทั้งเรื่องที่เธอมีพี่ชาย หรือแม้กระทั่งประเด็นดราม่ากับ AI influencers คนอื่นๆ ซึ่งที่สำคัญนะคะทุกคน มิเคล่าเขาดังซะจนได้ร่วมงานกับแบรนด์แฟชั่นชื่อดังอย่าง Prada และ Alexander McQueen หรือแม้จะเป็น เอ็ม เอส ไอ ที่เป็นแบรนด์อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ไปจนถึงแบรนด์รถยนต์อย่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็ได้ร่วมงานกับเธอมาแล้วค่ะ ส่วนสาว AI คนนี้ก็คือ Imma AI Influencer ชาวญี่ปุ่นที่สร้างสรรค์โดยบริษัท All Incorporated เธอเปิดตัวครั้งแรกบน Instagram ในปี สองพันสิบแปด Imma ถูกสร้างขึ้นให้มีสไตล์มินิมอลแต่มีกลิ่นอายสตรีทแฟชั่นญี่ปุ่น ผสมผสานความเป็น digital culture ซึ่งน้อง Imma เนี่ยเขาก็ได้collab กับสินค้าแบรนด์ดังหลายแบรนด์เช่นกัน อย่าง Coach ในแคมเปญ Find Your Courage และ บี เอ็ม ดับเบิลยู ซึ่งเธอได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งใน New hundred Talents to Watch หรือว่า หนึ่งร้อย ดาวรุ่งพุ่งแรงที่จะต้องจับตาจาก Japan Economics Entertainment และเธอก็เคยปรากฏตัวในการแข่งขันพาราลิมปิกปี สองพันยี่สิบ ด้วย ซึ่งที่พีคสุดๆเลยก็คือ เธอเคยขึ้นเวที TED Talk มาแล้วด้วย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ ของจริงเลยค่ะคนนี้ ในวงการไลฟ์ขายของก็ไม่น้อยหน้าค่ะ มีการใช้ เอ ไอ ด้วยเหมือนกัน และใช้ได้ดีระดับเทพด้วย
เจ ดี ดอท คอม ในจีนเคยทดลองใช้ระบบหยันซี Virtual Anchor ที่เป็น host เสมือนจริงในช่วงเทศกาล Singles Day หรือวันคนโสดในปี สองพันยี่สิบสาม มาไลฟ์สตรีมอย่างต่อเนื่อง ยาวนานถึง ยี่สิบแปด ชั่วโมง และดูแลแบรนด์มากกว่า สี่พัน รายเลยทีเดียว สุดยอด ขณะที่ในช่วงโปรโมชั่นวันคนโสดวันเดียวกันนี้ ไป่ตู้ที่ใช้ เอ ไอ ที่ชื่อ หุยปัวซิง ในการจัดไลฟ์สตรีมกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ครั้งด้วยเหมือนกันนอกจากนี้ยังมีบริษัทด้านการตลาดและแบรนด์ในเซี่ยงไฮ้ที่ชื่อแพลตฟอร์ม ได้พัฒนาการไลฟ์สตรีมด้วย เอ ไอ Avatar ที่ทำงานแทนพนักงานขายได้แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การบริการของเขามีตั้งแต่การออกแบบตัวอวตาร การเขียนสคริปต์ การจัดการไลฟ์ ไปจนถึงการโต้ตอบกับผู้ชม ผ่านระบบ เอ ไอ ซึ่งคนที่ใช้บริการไม่ได้มีแค่คนทั่วไป แต่แบรนด์ใหญ่ๆ ก็ใช้บริการเหล่านี้ด้วยเหมือนกัน อย่างเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา Brother ก็ได้เปิดตัว เอ ไอ Avatar เพื่อไลฟ์สดขายสินค้าแทนมนุษย์ แถมยังขายดีมากด้วย แค่ สอง ชั่วโมงแรกหลังเปิดตัว เอ ไอ Avatar สามารถสร้างยอดขายได้ราว สองพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งยอดขายโดยรวมเพิ่มขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
ส่วนการใช้ ai influencer ในประเทศไทยเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ ยิ่งการไลฟ์ขายของเนี่ยยิ่งแทบไม่เห็นเลยค่ะ แต่ในประเทศจีนเขาใช้กันจนเป็นเรื่องปกติไปแล้ว สงสัยไหมคะว่าทำไมมันถึงบูม และทำไมเขาถึงนิยมใช้กัน ข้อดีข้อแรกเลยของ ai influencers เลยก็คือความอึดถึกทนเนี่ยแหละค่ะ เพราะมันสามารถทำงานได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันแบบไม่ต้องหยุดพักเลย เพราะว่าเป็น เอ ไอ และยิ่งทำงานได้ตลอดเวลาแบบนี้เนี่ยก็ทำให้ประหยัดต้นทุนไปด้วยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในระยะยาวค่ะ
ซึ่งในช่วงแรกก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายสูงในการสร้างหน่อย แต่ในระยะยาวกลับคุ้มค่ามากกว่าการใช้คนจริงๆ เพราะไม่ต้องกังวลเรื่องค่าเดินทาง ค่าที่พัก ค่าทีมงาน หรือค่าตัวที่เพิ่มขึ้นด้วย นอกจากนี้ยังมีข้อดีในเรื่องของความสวยเป๊ะตรงตามความต้องการด้วย เพราะเป็น เอ ไอ เราเลยสามารถสร้างรูปร่างหน้าตาของ ai influencer ได้สวยเหมือนจริง หรือเกินจริงตามที่เราต้องการได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ai influencer แบบแฟนตาซี อันนี้ยิ่งต้องใช้ เอ ไอ Influ เลยแหละ อีกข้อหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเรื่องการตอบคอมเมนต์ เพราะถ้าเป็นแต่ก่อนจะให้ตอบคอมเมนต์คุยกับลูกค้าแบบสดๆ เราก็ต้องใช้คนเท่านั้น แต่ตอนนี้ เอ ไอ ทำแบบนั้นได้แล้ว และเนียนเหมือนคนจริงๆเลย สะดวกแล้วก็รวดเร็วมากๆด้วย ซึ่ง ซูเปอร์ เอ จี ไอ ดอท คอม ก็ได้คอนเฟิร์มอีกเสียง เพราะเขาคาดว่าตลาด ai influencer จะมีมูลค่าสูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด และมีอัตราการเติบโตเฉลี่ยปีละ สามสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ เลย
ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่ากระแส เอ ไอ กำลังมาแรง เอ ไอ Influencers ก็เลยบูมไปด้วย แต่ในอนาคตมันจะบูมต่อไปเรื่อยๆ หรือว่ามีเทคโนโลยีอะไรมาทดแทนก็ติดตามกันต่อไปค่ะ การใช้ AI influencers ไม่ได้มีแต่ข้อดีอย่างเดียวนะคะ แต่มันก็ได้สร้างปัญหาให้เราได้ตามแก้เหมือนกันค่ะ อย่างเช่น ปัญหาความน่าเชื่อถือ โดยเฉพาะภาพ AI influencer ที่เหมือนกับคนมาก ๆ เพราะว่ามีหลายคนที่แยกไม่ออกว่าอันไหนภาพจริง อันไหนภาพ AI ซึ่งจากการศึกษาของ Microsoft ก็พบว่ามนุษย์สามารถแยกแยะภาพจริง และภาพที่สร้างจาก AI ได้อย่างถูกต้องเพียงประมาณ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์เท่านั้น และการศึกษาของ Conjointly ในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็พบว่าผู้บริโภคสามารถแยกแยะภาพจริงและภาพที่สร้างจาก AI ได้แย่ลงเรื่อยๆ โดยผู้ตอบแบบสอบถามที่สามารถระบุภาพได้ถูกต้องอย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีอัตราส่วนลดลงจาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสาม เหลือเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ในเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสี่ พอเราแยกไม่ออกว่าอันไหนเป็นภาพจริง อันไหนเป็นภาพของ AI ทำให้เราไม่แน่ใจค่ะว่าสินค้าที่ AI influencer โปรโมทเนี่ยเป็นสินค้าจริงหรือเปล่า หรือว่าเป็น AI สร้างขึ้นเหมือนกับ influencer กันแน่ อย่างเช่น AI influencer ที่ชื่อ Mia Seru ที่ได้ถ่ายรูปและติด hashtag Wimbledon ไว้ ทีนี้เราจะแน่ใจได้อย่างไรว่าภาพบรรยากาศรอบๆในงานเนี่ยเป็นของ Wimbledon จริงๆ หรือว่าสร้างจาก AI ทั้งหมดและติด hashtag เองโดยที่ Wimbledon ไม่ได้รู้เรื่องด้วยหรืออย่างโพสต์นี้ของ Lil Miquela ที่ได้เห็นโลโก้แบรนด์เสื้อชัดเจน แต่ในแคปชั่นไม่ได้แท็กแบรนด์ซะงั้น เพราะถ้า collab กันอย่างเป็นทางการ ปกติก็จะมีแฮชแท็กหรือว่าแท็กกันด้วยใช่ไหมล่ะคะ เพราะงั้นโพสต์นี้เนี่ยคือการโฆษณาเสื้อหรือเป็นแค่การ gen โลโก้ให้มันดูสมจริงกันแน่ แบบนี้เนี่ยคนก็เริ่มไม่มั่นใจแล้วใช่ไหมคะ แล้วพอผู้บริโภคไม่มั่นใจเนี่ยมันก็จะกระทบถึงความน่าเชื่อถือของแบรนด์ไปด้วย ด้านการใช้ AI influencers ในการไลฟ์ขายของเนี่ยก็มีปัญหาเหมือนกันค่ะ อย่างเช่น การพูดสคริปต์วนไปวนมา หรือว่าตอบคำถามได้ไม่ดีเท่ากับมนุษย์ และที่แย่สุดๆเลยก็คือการให้ข้อมูลที่ผิดพลาด หรือว่าโฆษณาเกินจริงค่ะ อันนี้เนี่ยต้องระวังมากๆเลยนะคะ จริงๆแล้วปัญหาเหล่านี้ยังพอมีทางออกอยู่นะคะแต่ก่อนจะไปดูกันต่ออย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
ทางออกหนึ่งก็คือการติดป้าย label หรือลายน้ำว่าเป็นภาพที่สร้างจาก AI ให้รู้ชัดๆกันไปเลย อย่างในจีนเนี่ยก็ออกกฎหมายมาเลยว่า เนื้อหาที่สร้างจาก AI จะต้องมีป้ายแสดงให้ผู้บริโภคเห็นอย่างชัดเจนด้วย ขณะที่แบรนด์ที่สนใจจะใช้ AI Influencer ทำการตลาด ก็ควรเริ่มต้นด้วยการทำความเข้าใจวัตถุประสงค์ของแคมเปญอย่างชัดเจน เลือก AI Influencer ที่มีบุคลิกสอดคล้องกับแบรนด์ และที่สำคัญก็คือต้องสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาว่าใช้ AI Influencer เพื่อป้องกันการเข้าใจผิดของผู้บริโภคด้วย
จะเห็นได้ว่าการใช้ ai influencers เนี่ยมีประโยชน์อย่างมากเลยนะคะในด้านการตลาด แต่ก็ต้องใช้อย่างระมัดระวังแล้วก็ระบุอย่างชัดเจนด้วยนะคะ ส่วนผู้บริโภคอย่างเราค่ะ จะรู้ได้ยังไงคะว่าอินฟลูเอนเซอร์ที่เราเห็นในโซเชียลมีเดียเป็นคนจริงๆ หรือว่า AI อันนี้ทุกคนสามารถดูรายการของเราย้อนหลังได้ค่ะ เพราะว่าเราได้บอกวิธีการและก็เทคนิคที่จะสังเกต AI ไว้ให้แล้ว แล้วก็ต้องขอขอบคุณซอสหอยนางรมตราแม่ครัวที่ร่วมส่งเสริมความรู้ ไอทีและเทคโนโลยีดีๆ เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ